เรามาดูมุดดำปากนี้ครับพี่น้อง ปึ๊บ ดำแล้วครับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ขึ้นมาแล้ว เป็นไงเป็นไงครับ ปึ๊บเอาอีกไหม ดำลงอีกไหม อะไรหลุมปนินมือซ้าย ปึ๊บปึ๊บผมลากแห เป็นไงเป็นไง มีตัวไหมมีตัวไหม ดำอีกไหมดำอีกไหมเอาตีนขึ้นฟ้าไหมนะพี่น้องเอ้ยเอาอีกไหมดำอีกไหมดำอีกไหม ยังยังยังปุ๊บเอาอีกแล้ว <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองเฮ้ยโผล่มาแล้วสิบสอง เป็นไงเป็นไงปนินวะคืออะไรแล้วเอาขึ้นมาตัว ปึ๊บปึ๊บเป็นไงเป็นไง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ไม่แน่ก็ปลาดุกปลาดุก เออเออเอาเอามาเอาให้เอาขึ้นมาให้ดู ปึ๊บ ปึ๊บ ฝั่งนู้นอะไรขาวๆได้ครับพี่น้องได้ได้ได้ปึ๊บ ลงไปในกระชังเรียบร้อยปึ๊บมาหลังจากที่ท่านดำ ปึ๊บเตลิดหลุมแล้วเตลิดหลุมแล้ว ปึ๊บเตลิดหลุมเตลิดหลุม โฟกัสไปเลยสองปากครับพี่น้อง ปึ๊บนี่เลยนี่เลย โฟกัสสองปากเสื้อลายด้วย ปึ๊บมา สูมปากนี้ครับพี่น้อง อยากเห็นอยากเห็นอะไรมันอยู่ในหลุม บานบานทั้งหน่อยบานปึ๊บประกอบฉากนั่นมา กลับมาโฟกัสต่อครับผม ปึ๊บเป็นไงเป็นไงงัดมา ปลาอะไรมันอยู่ในหลุม ปึ๊บโยกโยกอยู่มือมือซ้ายท่านโยก ปึ๊บโยกโยกโยก ปึ๊บเอ้ยเอ้ยเป็นไงเป็นไงสองทีแล้วสองทีแล้วปึ๊บยืนขึ้นแล้วยืนขึ้นแล้วครับพี่น้องมือซ้ายมือซ้ายท่านปึ๊บเฮ้ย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  โอ้ยตีตัวในกระชัง โอ้ยปลาในแหไม่มี <laughs> ถูกในกระชัง มา ดูสำรองกันสำรอง มา แฮ่สีม่วงเสื้อสีเขียวนี่พี่น้องเลย สำรองสำรอง ไม่ได้อีกปากหนึ่งเอาอีกปากหนึ่งพี่น้องเลยเอาให้ได้วะ ปึ๊บ ปึ๊บตัวนั่นเรารอดแล้ว ซ่อนเลยซ่อนเลยเนี่ยยังมีคนลงน้ำอีกพี่น้องนะ นู่นปากลงน้ำไปนู่น ปึ๊บดูปากนี้ก่อนพี่น้องเลย นี่นี่นี่ เผื่อได้ตัวเผื่อได้ตัว เผื่อฟุกซูมซูม ปึ๊บ ไปจับแหพันเดี๋ยวจับแหพันก่อนขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ปึ๊บไม่มีตัว ปึ๊บปึ๊บ มาดูคักๆปากนี่ดิเนี่ย ปึ๊บบอกแหซ่อนเนี่ยแหซ่อนเนี่ย เอาแหลงไปซ่อน แหลงไปซ่อนแหลงไปซ่อนปึ๊บซูมเข้าไปเลยครับพี่น้องเดินมาหาแล้ว สอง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 มือเลย เป็นไงพี่น้องไงเป็นไง ปึ๊บหงายเงือกอยู่หงายเงือกอยู่ปึ๊บดำไปแล้วครับพี่น้องหนึ่งสอง สาม เฮ้ยเอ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 ้ยขึ้นมาแล้วปึ๊บมือหนาลูกมือมือรูปหน้ารูปตาอยู่ ใจเย็นใจเย็นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมันไม่ไปไหนหรอก มันอยู่ในบ่อนี่แหละ เป็นไง ปึ๊บ อยู่ไหมอยู่ไหม กำลังเอาตีนค้ำพี่น้องครับผมมือขวารูปหน้ารูปตา ปึ๊บอยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมอยู่ไหมหนึ่งไปไหนนะไปไหนนะ
แก้แค้นให้ไปลื้อไม้ แก้แค้นให้ลื้อไม้เมื่อวานเนี่ย โอ้สามโมงไปให้ลงแล้วไปแล้วไปให้ลงแล้วตั้งลื้อไม้ก่อนน่ะ ไปสามโมงลื้อไม้ก่อนไปให้ลงแล้ว
เป็นไงครับเป็นไงเราโฟกัสท่านอยู่ กำลังใช้เท้า ค้ำหา ดูว่านด้วยว่านปุ๊บ ตามตาม นั่นนั่นนั่น ลงไปช่วยกันดิ อ่า อืม อืม อืมเปิดตีนแหออก
น่ะไปปลาล้อกินปลาดุกพันเพชรเขาอย่างแต่นกนี่โอ้เจ้าดิเนาะ
ไปช่วยกันงมช่วยกันดำ มาปลาดุกปลาดุก เป็นไงครับพี่น้องรออยู่ด้วยนี่ อืม บรรยายหลายคนหลายปากแท้ เป็นไงเป็นไงครับผม มีไหมนะได้ไหมนะ มันยังอยู่ไหมนะ ปึ๊บหมวก สลัดออกไปจากหัวแล้วครับพี่น้อง บานบานดูบรรยากาศการบานหน่อยนั่นแหละครับพี่น้องเลย เอาหายไปแล้วหัวนึงนะ ลงไปแล้วหัวนึงครับพี่น้องเอาขึ้นมาแล้ว อืม อืมดำลงไปครับพี่น้องเลยหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าขึ้นมาแล้ว เสือสีส้มขึ้นมา ใหญ่ขนาดไหนน้อนี่ ฮึบดำอีกแกดำอีกแกดำอีกแก ฮึบฮึบเป็นไง เฮ้ยลงไปอีกลงไปอีก ฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเป็นไง เฮ้ยตัวใหญ่กับตัวนั้นหลาย ฮะ ปึ๊บสูงกลับพี่น้องตัวใหญ่กับตัวนั้นหลาย อยากใครอยู่ใกล้ๆแล้วพี่น้องเนี่ย ตัวผ่านมามันห้าโลพี่น้อง ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวนั้นหลาย เออ ปึ๊บมาแล้วพี่น้องมาแล้ว กระทบไหลดาราเลยพี่น้องเลย อืม นี่เลยนี่เลย ไกลแล้วไกลแล้ว แม่มีผลงานด้วยวะไม่ค่อยได้นุ่น ไม่ค่อยได้ขนาดนั้น <laughs> มานี่เลยมานี่เลย มาแล้วมาแล้ว ดำลงไปหนึ่งพี่น้องเลยปึ๊บขึ้นมาแล้วปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บมือขวาลูบหน้าลูบตา ปึ๊บดำขนาดโคน แตกกระจายเลย
ต้อมเขาให้แห่มันได้ยัน
ผู้กำกับหลายคนแท้ๆ ปึ๊บดำแล้วครับผมนับนับหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดขึ้นมาแล้วปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้ยหลอกขนมอยู่ใสมันอยู่ทงนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะหัวอะไรวะ
โอ้หัวใหญ่เว้ย มันก็จังว่าว่าใหญ่กว่าผมแล้วนะกูล่ะ
ใหญ่กว่าตัวนั่นนะนะ โอ้
ทอดไอ้ทอดตีนแหทอดตีนแหเอาเขาไอ้
ปาด ปึ๊บปึ๊บเอามาขึ้นทางนี้เด้อ ขึ้นทางนี้เลยสนบ
ป้าเถอะ
โอ้ยสนบมา
รางวัลไปก่อนอ่ะ
โอ
โอ้ ได้ตู้อีหลีด้วยนะเมื่อคืนน่ะแสดงว่าได้ตู้อยู่ด้วยนะ
้ย โอ้ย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 
ปารีสอร์ทบ่ได้ซ้ำ
โอ้ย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  ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บใหญ่กว่าตัวนั่นจริงๆครับพี่น้องเลย โอ้ย ไหนหมอกอยู่ไหนวะ หมอกอยู่ไหน เดี๋ยวมาถ่ายแม่ตอกหัวเมื่อกี้เนี่ยปึ๊บแม่มา มาพี่น้องเลยโอ้คักแท้วะ โอ้ มามา ปลาเขาจะเราเท่มา มา โชว์สักหน่อยด้วยครับพี่น้องเลย
ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าใหญ่กว่าใหญ่กว่า
โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า
นี่ป้า
กูล่ะ
ด
ใหญ่กว่าแล้วเนาะ
จะแม่นมึงผสมรางวัลหาร้อยเนาะ
มาแบ่งรางวัล ค่าไปเนี่ย
เอาเอารางวัลขึ้นเขาตัวนี้ใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าแล้วเนาะ
มันเบิดเว
ใหญ่กว่ายังหลายเลยล่ะตัวนี้
เบิดเวลาแล้วเนาะ
หมดเวลาแล้วว้าปลาดุกตัวนี้
โอ้เปลี่ยนเอาเวลาไหมเอาเวลาไหม
กติกาก็คือกติกานั่นล่ะ เอามาแบ่งกันคนละครึ่ง
เอาเอาเสียงป๋องแบ่งแบ่ง
เอออันนั้นคืออยู่
แบ่งน้องกระต่ายดิ
โอ้ยไม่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 เอาไม่เอา
พูดหยอกไปงั้นแหละครับ
โอ้แสดงว่า
แม่นเราให้ก็บ่เอาดอก
เอกฉันเอกฉันตั้งแต่สิบโมงเช้า
แสดงว่าเมื่อคืนนี่ตู้เมื่อคืนนี่แหละปลาตัวนี้ได้ก็ได้หลายต่างหาก
ตัวเบิดเคลื่อนจังได๋ตะบายม่วงเคืองตะกลับไปพุ่นน่ะ
นั่นน่ะเห็นว่าตัวมันได้ปลาหลายมันผิดปกติไหม
ผิดปกติบ่
ไปบ่ได้บ่เคยได้ปลาไหม
เสียงป๋องเสียงป๋อง ปลาเขาแต่เราเท่มาขอหน่อยดิเสียงป๋องมามุมนั่นแหละสวยเท่มา
ป๋าบ่แม่น
ขอรอหน่อยนะ
เอาเขารอ
อันนั้น
ขอรอหน่อยนะ
แนวนอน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 
อันนี้ว่าตามตา
แนวนอน
หาโลหกโล
ปลาเขาแต่เราเท่โอ้ขอบคุณมากครับเสียงป๋อง
บ่แม่นอันโตอยู่ในถังเจ้ามันโดดออก
สุดยอดโอ้ยหล่อเลยมาเอ้ยยิ้มคักแท้ว่ะ
เจ้าได้จักโลเจ้าได้ นะบ่นี่ดอก บ่เจ้าได้จักโล บ่ได้สั่ง แต่ว่าเลี้ยงไงเนี่ย
แต่ว่าตัวนี้
ใหญ่กว่านี้
ตัวนี้อ้วนเนี่ยตัวนี้อ้วนของผมมันบ่อ้วนเด้อ
จบข่าวครับพี่น้องตามต่อ
ตัวนี้
เพราะตัวนี้ใหญ่กว่าหลาย
เนี่ยบ่ตามตาหาโลขึ้นเนี่ย
เออเอาว่าไป
ถึง
ประมาณ
อะไรอีกอะไรอีก
สี่โลกว่าบ่ห้าโลบ่
ยังไม่จบพี่น้องเลย
ฮอดบ่ป๋า
ห้าโลกว่า
อะไรอีก
ห้าหรือหกคุณบัว
เอาอีกดิเอาอีกดิ
บ่ฮอด
เห็นบ่
เอาอีกเอา
หก
ปลาเขาแต่เราเท่เอาสักหน่อยไหม
ฮะ เอามาสั่ง
เอาสั่งเบิ้งสั่งเบิ้ง
เอาช่างดูมาช่างดูมาช่างดู
เอามาสั่งก็อีเสียหาโลขึ้นเนี่ย
ช่างดูมา เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จบครับพี่น้อง
หนักแก่ มันก็หนักแก่
ยังไม่จบมามาช่างดูเลย
ปลาอันปลาตัวนี้มันใหญ่กว่าขาเจ้าบุญเด้นั่นข้างหนึง
แต่ว่าอ้วนเด้
ปลา
หาโลกว่า
ติปืดบ่แม่นสิหาอีหลีติหาอีหลีว่ะป๋าหากลัวว่ะ
หาโลกว่าหาโลกว่าใช่ไหม
เอาเอาใหม่เอาใหม่ดูเอาใหม่ดูพี่เอาใหม่ดิยกใหม่ดู
จะสั่งประมาณหาโลกว่า จะสั่งด่วนหนาไปสามโลพุ่นน่ะ
เอาเอาเถอะเอาหน่อยดู
โอ้
มาลูกพี่เอาใหม่ดู
ย มันจะด่วนไปใส่
หากลัวอีหลีว่ะป๋า
มามามา
อ่าขึ้นอยู่ดอก
ฮะ ประมาณห้าโล
ขอสักหน่อยเรื่องอะไรดิผมว่ามันห้าบวกแล้วเนี่ยมา
มันสิดึกเจ้าของเด้ล่ะ
มันบ่กัดมันบ่ตอดหรอกมันบ่ตอดปลาเนี่ย
ขอสักหน่อยมามันไม่กัดหรอกวะ มา
ปลาเนี่ยมันบ่ตอด
เออ
นี่แหละ
มันใหญ่กว่าตัวพี่เมื่อวานไหมเนี่ย
เอามัน มันสิสมองเสื่อม
ใหญ่กว่าไหม ตัวพี่ใหญ่กว่าเนี่ย
เออตัวนั้นใหญ่กว่า
ใหญ่กว่าขาแล้วพุ่นเนาะ
ไหนดูเดี๋ยวดู ใหญ่กว่า
เออ
ดูดิผมว่าห้าบวกแล้วเนี่ยพี่นะเอกฉันดู
หกโลขึ้นพุ่นละเออหก
อ่านอ่านอ่านนะ
หาคืนอยู่ป๋าเดี๋ยว
ไม่ถึงว่ะ
นี่ละอยู่ประมาณนี้ละ
โอ้ยสี่โล
บ่ฮอดว่าแต่
สี่กว่าว่ะ
ฮะ
ว่าคันคัน
บอกกันว่างนี่ดิหาโลกว่าเนี่ยนี่จับไปชู้ไว้ซื้อได้เนี่ย
มาสี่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 หก
ฮะ
อืม
สี่จุดหกกิโลครับพี่น้องนี่
แม่นเด้อทางนั้นบ่ได้ติทางนี้คือ
เอกฉันท์ขอบคุณครับ
บ่ได้บ่ได้
หากว่าบ่
<laughs> จบข่าว
หา
ทางนี้